สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาไปตามแนวทางของแม่วาดเนาะค่ะ แม่วาดเพิ่นว่ามีคนเอาเลขมาให้ เลาก็เลยฝันว่า ฝันว่าเอามีดไปฟันหัวคนเด้อค่ะ ฟันคักฟันแหน่เด้อค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
น้ำแข็ง
ฮะ
คือว่าเลขออกอยู่ทางน้ำแข็ง
นั่นเด้เจ็ดเจ็ดนี่ซื้องวดก่อนนั่น ทางน้ำแข็ง
มันมีงวดหนึ่งสามห้าหกคุณ พ่อขายน้ำแข็งแล้วว่าถือสามงวด
นั่น ฝันว่าเอามีดฟันหัวนั่นนั่นพญาเอนั่นสองคืนติดกันฝันว่าเอามีดฟันหัว บัดที่นี่ยายเอยายเออายุเท่าไหร่อายุหกสิบสี่ปี บัดที่นี่อัน อันย่ำขึ้นขึ้นมาอีกดิมาบอกเราฟังเลยแล้วขึ้นมาอีกฝันว่าเราถือจานนั่นมาว่ากูขอเฮ็ดจักดอกแนวสั่น
จ้า
ยิ้มเฮ็ดไหม มันต้องเจ็ดศูนย์ทะเบียนรถเล่า
จ้า ตัวใดก่อน
หกสี่กับเจ็ดศูนย์
งวดนี้บ่
แม่น นี่น่ะเลขรถเล่า
บ่
เจ็ดศูนย์หมอตะเกีย
อืมฝันฝันมื้อใดก่อนแม่วาดแม่วาดฝันมื้อใด
อันเพราะว่าทั้ง ทั้งฝันว่าได้อันจับป่านี่ใส่กูไหมป่านี่ไหม
จ้า
อันฝันคือเก่าขนาดว่าป่า
อายุเพิ่นอายุเพิ่นหกสิบสี่
ไม่เห็นตีเห็นบางหันบางหันฝันว่าป่าลอยอันแปดร้อยอยู่ทางเทิงนั่นเนาะ
จ้า
โอ้ยเอาหกใส่
มันจะออกเจ็ดแปดพุ่นน่ะเอาหกใส่มันก็บ่เข้าแล้วเนาะ
อืม อืมเอาหกใส่บางหันแม่แปดร้อยเห็นแต่เลขแปดตัวเดียวไหม
อันงวดนี้เป็นหยังจังฝันว่าได้ไปเอามีดฟันเพิ่นก่อน
นี่นี่นี่บ่รู้กันพญาแอนเอามีดฟันพญาเอเนาะเลือดเต็มหัวอยู่ยามเช้ามามาฟังยายแอนหนูฝันว่าหนูมีดฟันหัวยายเอที่หัวแตกเบิด เอาอายุกูหกสิบสี่ปีเพิ่นมา บัดที่นี่
ฝันฝันมื้อใด
ฝันอันก้อนที่วันพระนั่นก้อนวันพระ
สองสามมื้อคืนหลังนี่
แม่นหลังเลขออกเลย
อืม
เลขออกมื้อนี้ก็ฝัน บัดนี้คืนที่สองมาฝันว่าเราถือเห็ดนั่นจานหนึงมากูขอเห็ดจักดอกนะหยิบเอาเห็ดน้ำเฮาดอกหนึงไหม
ตีว่าจั่งใดบัดนี้แม่วาด
มีแต่เจ็ดศูนย์เท่านั้นจานมันก็ศูนย์เนาะจาน
อ๋อโอ้โอ้อยู่ในจานเห็ดอยู่ในจาน
แม่นมันก็เข้าทะเบียนรถเล่าเจ็ดศูนย์
ทะเบียนรัฐทะเบียนรถเราตัวใด
เจ็ดศูนย์
มันมีมันมีสี่ตัวเด้ลูก
มันชอบออกดิสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ แต่ว่าอันที่ฝันนี่ได้เลขศูนย์สามมาเด้ เพิ่นว่างวดนี้เด้อศูนย์สามเพิ่นว่า ได้เลขศูนย์สามแล้วเลยไปฝันว่าเอามีดฟันหัวพญาเอ
พ่อใหญ่เอเพิ่นเป็นคนได้เลขศูนย์สามมา
บ่หนูนี่นี่นี่ได้
อ๋อแม่ได้เลขศูนย์สามมาแต่ไส
อัน อันพ่อใหญ่หนึ่งยางมายางมาอันยายวาดอันเลขว่าหันข่อยว่าสิซื้อเจ็ดเจ็ดเลขรถเจ้าอยู่ มันข่อยเลยซื้อสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันนี่ข่อยได้แล้วเด้อศูนย์สามแล้วถืออยู่อันเจ็ดแปด
อืมอืม
แล้วว่า แล้วว่าเป็น เอฟ ซี วันนี้ได้ศูนย์สามบัดนี้บัดนี้ตกย่ำขึ้นมาเลยฝันว่าเอามีดไปฟันหัวพญาเอ
อ๋อ เลขศูนย์สามนี่ เอฟ ซี เอามาให้แม่งวดที่ผ่านมา
แมนแมน
เอฟ ซี เพิ่นถูกเจ็ดเจ็ดงวดนี้เพิ่นได้ศูนย์สามเพิ่นเลยมาให้แม่วาด
แมน แมนเลยหันมาให้
เอามาให้แม่วาดแล้วแม่วาดเขียนศูนย์สามไว้เลยฝันว่าได้เอามีดไปฟันพ่อใหญ่เอ
บัดนี้ เออ แม่นฟันหัวพญเอ
พ่อใหญ่เออายุหกสิบสี่มัน
อายุหกสิบสี่ปี
อ๋ออันจังซี่มันจังสิเข้าใจง่าย
เออเออ อายุหกสิบสี่ปีบัดนี้มื้อรุ่นมาฝันอีกว่าเรามาเอาถือจานมามามาขอเห็ดนำเฮาดอกหนึ่ง
อืม
เฮาเลยว่าโอ้มันตีเป็นเลขหยังโอ้ยเลข
อืม เลขเขียนไว้คือศูนย์สามเขียนเลขไว้ศูนย์สาม
เออแม่น แม่น
แล้วก็ฝันว่าได้เอามีดไปฟันหัวพ่อเอพ่อเออายุหกสิบสี่ป
เออ หกสิบสี่ปีทะเบียนทะเบียนรถเน่าสามหนึ่งเจ็ดศูนย์
ี อืม
ทะเบียนรถเน่า
บ่
สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ทะเบียนรถเน่า มันออกดีดีเด้
แต่เราก็ฝันเราก็ฝันว่าเราเอาเห็ดเอาเห็ดมาให้ดอกหนึ่งบ่
มาขอเห็ดมาให้ขอเห็ดนำ
อ๋อมาขอเห็ดดอกหนึ่ง
ถือจานมาขอเห็ดนำจักดอกแน่แล้วว่า
อ๋อแม่เลยตี
อายุไปดอกเดียว
แม่แม่เลยตีเจ็ดศูนย์
แม่นทะเบียนรถเน่านั่นน่ะ จานก็เป็นเจ็ดเนาะ
อ๋อเลยตีเจ็ดศูนย์
เห็ดก็เป็นเจ็ดเนาะจานก็เป็นศูนย์ไปจังซั่นแหละ
อยู่ในนี้มันก็สิตรงกันแค่เจ็ดศูนย์อืม
เออเออ ตรงทะเบียนรถเนาะ
เห็ดเห็ดอยู่ในจาน
แม่น
อืม
อืม
นี่เนี่ยนะ
อืม
สามศูนย์หกสี่เจ็ดศูนย์มากตัวใดแม่วาดแม่วาดตัวที่แม่วาดมาก
มักตัวใดติ มักเจ็ดศูนย์นี่แหละ
ก็ เอฟ ซี เอามาให้เพิ่นถือเจ็ดเจ็ดงวดนี้เพิ่นเอามาให้ศูนย์สามบ่มักนำเพิ่นบ่
อันมักอยู่ศูนย์สามน่ะอันแม่ได้อยู่ที่เจ็ดเจ็ดวังหันอันพญเสี่ยงว่ารถเฮาดีแต่ซื้อในเด้ออันซื้อเลขอันนำในเด้ออันอีหยังอัน
มันเป็นเจ็ดสามเจ็ดเนาะเลขรถแม่วาดเนาะมันเป็นสี่เจ็ดสามเจ็ด
วนไปวนมามันเจ็ดเจ็ดแม่นบ่ ฝันว่าไปเก็บเห็ดได้สองตาเนาะบ่ตีเจ็ดเจ็ดเนาะ เก็บเห็ดได้สองตาบ่ตีเจ็ดเจ็ด
อ่า
วันนี้รถมันห้องมันใกล้ตัวนั้นที่มันขันนั่นตายแล้วดิหนูเหยียบหันรถออกมาเมื่อคืนนี้ฝันเมื่อคืนนี้บ่แม่นฝันดิผู้ใดมาดีดแต่รถเฮาปิ้นปิ้นอาจารย์ว่า
เอ้า
เอ้ามึงหูแล้วเลยว่าจังซี่บัดนี้พ่อสิออกรถมาขายของใกล้ตัวนั้นเล่นเขามาใต้ท้องรถเหยียบ
ไปเหยียบใกล้อีก
เออเหยียบใกล้ตาย
เลขเลขรถแม่วาดบ่แม่นสี่เจ็ดสามเจ็ด
มันเลยออกอ่ะ เออมันเลยออกอ่ะแหมเจ็ดเจ็ดแหม พอเสียงเลยบอกไปซื้อเลขรถเฮาในเด้อซั่น
งวดนี้บ่
บ่มีเงินไปซื้องวดว่าหันอืม
งวดว่าหันอ๋ออ๋อสรุปว่างวดนี้มีซ้ำนี่เนาะ
แม่น
เขียนเลขไว้ศูนย์สาม เอฟ ซี เอาเลขมาให้งวดที่ผ่านมาเจ็ดเจ็ดเพิ่นถูกงวดนี้เพิ่นเอามาให้แม่วาดเพิ่นอยากให้แม่วาดถูก เอามาให้แม่วาดศูนย์สามเขียนไว้แล้วฝันว่าไปฆ่า ไปฆ่าผู้ใดก็ไปฟันผู้ใดก็ตาย
ฟันพ่อใหญ่เอ
ฟันพ่อเอตายพ่อเออายุหกสิบสี่นะคะเลขรถพ่อเอสามสามหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วพ่อเอก็มาขอเฮ็ดนำแม่วาดดอกหนึ่งเฮ็ดอยู่ในจานมันตีเจ็ดศูนย์นะคะ
ฝันถึงเล่าสองคืนเนาะฝันที่แรกฝันว่าฟันหัวเล่ามื้อที่สองฝันว่าเล่ามาขอเห็ดดอกหนึ่งถือจานมา
อืม อื
นั่นแหละ
เลข
ฝันติดเล่าสองมือติดกัน
เฮ็ดดอกหนึ่งอยู่ในจานก็ตีเจ็ด
แต่ว่า มันสิออกเลขอยู่น้ำเล่านั่นล่ะ
เราได้เลขบ่
บ่เจ็ดศูนย์ก็อายุเล่าเด้อสิออก
อายุเรามัน
อืม
แม่ไปฟันหัวเราเลย
แม่นฟันหัวมันก็ไม่ยิ่งกับว่าซ้ายมันก็สิน้ำหกเนาะ มันก็ หกสี่สี่หก
คิดจังไดจังเอามีดไปฟันหัวเรา
มันนี่ มันนี่ตามันนี่เพื่อนวาดวาดฝันว่าผู้หญิงมาเพิ่นกอดผู้หญิงเนาะนั่นนี่นี่ตาเทียบเนี่ย
จ้า
เห็นบ่งวดก่อนหนึ่งฝันมาถือสามหนึ่งเห็นบ่
อืม
ฝันให้คนถือเลขว่าหันกับฝันให้คนถือเลข ไม่ใช่ติ่งนี่ก็ถือ
จ้า
แม่นเพิ่นไล่ไปซื้อแปดห้าไปวัดไปซื้อแปดห้าโอ้ยหนูเห็นเห็นหนูมีเงินซื้อเลขดอกเอาอีหลีแปดห้าว่าหั่น
จ้า แม่น
อืม มันนี่ฝันนี่ฝันนี่
อืม
ซื้อรถ ฝันว่าฟันหัวพญา
ไปฟันหัวเพิ่นเครียดให้เพิ่นบ่จังไปฟันหัว
บ่บ่บ่เกลียดดิอยู่ซื้อย่างไปย่างไปฟันหัวแม่เลือดเต็มหัวเลยว่ามึงฟันหัวกูหยัง โอ้ยหนูคือฟันหัวพญาเลือดเต็มหัวเราเลย
อายุเพิ่นเต็มๆคือหกสี่เลยแม่นบ่
หกสิบสี่ปี
อืม
อันนี้มาเศร้ามาเว้าให้เราฟังพี่เอข่อยฝันถึงเจ้าเมื่อคืนข่อยฝันว่าข่อยฟันหัวเจ้าเลือดออก
สรุปว่า
มันนี่ย่ำขึ้นไปฝันอีกว่าเรามาขอเห็ดถือจานมากูขอเห็ดจักดอกแน่แล้วว่า
อืม
แล้วก็หยิบไปใส่จานเนาะ มันก็สิอยู่น้ำ
ฟันหัวเราแต่ว่าเราบ่ตายเนาะอายุหกสิบสี่ปีเลขอายุน้ำเล่านะคะ
แม่นอยู่น้ำเล่านั่นน่ะ อยู่น้ำเล่า
เขียนเลขไว้ศูนย์สามแล้วก็ฝันว่าฟันหัวพระเอกอายุหกสิบสี่ปีเลขรถพระเอกสามหนึ่งเจ็ดศูนย์เพิ่นมาขอเฮ็ดดอกหนึ่งเฮ็ดอยู่ในจานเพิ่นก็ตีเจ็ดศูนย์นะคะ
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ลองลอง บ่
ขอบคุณแม่ว่าหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้
บ่
เอฟซี
บ่ถือเลขจักเที่ยเนาะ
โชคดีนำเด้อ
มันอยากว่ามันคือบ่ถือมันสิถือมันสิถือจะได้งวดนี่
ฝันถือแต่ว่าบ่ได้เอาเนาะ
เลขไหมฝันสองมื้อสองมื้อติดกันไหม
อืมฝันเกี่ยวเล่ามันก็สิออกอายุเล่าเนาะ
แม่นแม่น
อายุ
มันบ่แน่เด้เนาะ
แม่นบ่เนี่ย
อืม บ่แน่ บ่แน่เด้
บ่ออกเลขรถก็ออกเลขอายุคนนั่นแหละฝันเกี่ยวผู้ใดแม่บ้าน
แม่น แม่น เห็นบ่ว่าหันฝันเกี่ยวมันตะเกียบมันบ่มันออกสามหนึ่งนั่นทะเบียนรถแม่น
แม่นก็ออกเลขรถตา ตา
ไอ้ว่าซื้อนะสามหนึ่งโอ้หนูมักศูนย์แปดพะนะ
เพิ่นบอกอยู่ของบ่เอาเนาะ
มันนี่ แม่นบ่เอาบ่ซื้อ บ่ซื้อเลขหลายงวดละ
เออให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่บ้านนะคะ
อือฮึ มันขึ้นมาว่ายายวาดยายวาดฉันฝันว่าฉันกอดผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นก็อาเจียนออกมาเป็นนมไหมไม่ได้อ้วกนะเป็นอาเจียนออกมาไปกอดเขา
อืม
วันนี้หนูหนูเลยตีให้หกสี่สี่หกเอาคือคือแต่อายุพญาเอแต่ว่ากันอยู่เมื่อนี่นั่นน่ะ
อื ม
น่าอยู่ซื้อแล้วก็ฝัน
เอาให้ เอฟ ซี พิจารณานะคะ ก็เดี๋ยวเพิ่น
ลองมองเทียมันถือเนาะ
จัก
ปวดท้ายให้ถือในไทย
จักบาทนี่
โอ้คือสวยเหรอ
บวบนี่จักบาทนี่
เป็นดาราได้
จะไปแกงใส่เห็ดนี่
เอาไปโลดแกงเทียน
เอาไปโลดทั้งหมด